เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆให้ได้เลือกกันอีกแล้วครับคันนี้เป็น ซันนี่นี โอ โฉมท้ายแตงโมนะครับคันนี้นะครับเกียร์ออโต้เหมาะสำหรับครอบครัวเลยครับ รถวิ่งดีใช้ดีครับสภาพสวยภายในสะอาดตกแต่งสไตล์ VIP ครับ รถเดิมๆนะครับ เดิมจากโรงงานเลยครับ VIP จากโรงงานกันเลยทีเดียวเดิมยันแม็กนะครับนี้ก็เป็นแม็กคู่ตัวมานะครับโฉมท้ายแตงโมสีสันงามๆสวยงามครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานประตูเซ็นทรัลล็อกไฟตัดหมอกครับแม็กขอบ15กระจกไฟฟ้าครับพับไฟฟ้าได้ด้วย มีเครื่องเสียงครับ CD USB เบาะหนังสีครีมสุดหรูเลยทีเดียวนะครับ บอดี้เดิมๆสวยๆครับคันนี้เครื่อง 1800 CC เกียร์ออโต้ครับ รถปี 2004 นะครับ ภายในก็ยังสวยสะอาดเป็นเบาะหนัง สวยๆคุ้มๆครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับถ้าสนใจก็สามารถไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการติดต่อกับเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะครับถ้าหาเบอร์ไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ นะครับคันนี้ภายในครับสวยตัดกับแผงลายไม้ครับสวยสไตล์ VIP เลยทีเดียว ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับหน้าต่างไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าราคา 70,000 บาทถ้วนๆนะครับ 70,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับก็มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาห้องเครื่องซุ้มโช้คครับไม่มีรอยชนหนักนะครับบอดี้สวยๆสวยๆคุ้มๆครับ 70,000 บาทสนใจก็ไปดูกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนก่อนจากกันไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ